นี้งานมีงานปาร์ตี้
วันเพ็ญเดือน
บรรยากาศดี
12น้ำก็นองเป็นตลิ่ง
ของคุณน้า
เราทั้งหลายชายหญิง
ผ่าเข่า อย่าง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
มาก
ลอยลอยกระทง
เทศกาลลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
สักครั้งหนึ่ง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ปีละครั้ง นี่ค่ะมีงาน ลอยกระทงสักนิดหนึ่ง
รำวงวันลอยกระทง
นี่
รำวงวันลอยกระทง
กระทงสวยงาม
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ลอยกระทง จริงๆเลย
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ไม่มีโฟมเลย เห็นไหมคะ วันนี้มีงานปาร์ตี้ แบบไทยๆเรานั่นเองนะคะวันลอยกระทงนะคะ บรรยากาศสวยมากนะคะ นั่งให้คุณน้า ริมน้ำนะคะ แม่น้ำท่าจีนเลยค่ะ พักผ่อน คุณแม่ผ่าเข่า วันนี้คุณลูกก็ขอมาออกนอกสถานที่มาร่วมกิจกรรม ลอยกระทงนะคะแบบไทยๆเรานั่นเอง สวยไหมคะ บรรยากาศ สวยจังเลย มีใครรู้บ้างไหมคะว่า เทศกาลหรือว่าประเพณีการลอยกระทงของไทยเรานั้น มีประวัติมาอย่างไรบ้างช่วยแบ่งปันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ลุงลองแชร์ในวิกิพีเดียดู สวยเนาะ เป็นยังไงบ้างไหมคะ สวยเนาะ วันนี้ก็ขอมามีความสุขนิดนึงนะคะ กับวันลอยกระทง ประจำปี 2564 นี้นะคะด้วยวัย 48 ปี ก็ขอลอยกระทง สักครั้งหนึ่ง ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนก็จะแบ่งเวลาสละเวลาเพื่อไปร่วมกิจกรรมลอยกระทงซึ่งเป็นประเพณีแบบไทยๆเรานั่นเองนะคะ มีเวลาออกกำลังกายดูแลตัวเองนะคะมีเวลาเข้าสังคม สมาคมแบบไทยๆเรานั่นเองเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ นี่ก็กระทงอีกมุมหนึ่งเป็นยังไงคะสวยไหมคะ สวยเนาะ